ค่ะวันนี้ก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาชมวิดีโอการทำงานของรถไถ Yanmar L45 45แรงม้าค่ะ เป็นรุ่น L4 453 ที่ค่ะคันนี้ สวยค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ สีสันเดิมๆค่ะลูกค้า Yanmar คันนี้ มาพร้อมผาน CMT ค่ะ 22x5 CMT ค่ะลูกค้า แม่ค้าเปิดราคาขายที่ 245,000 บาทค่ะ 245,000 บาทค่ะคันนี้ 45 3T ค่ะ เป็นรุ่น Yanmar 45 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ เล่มเอกสารครบเลย ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็เป็นรุ่น Yanmar 45 แรงม้าค่ะ Yanmar 45 แรงม้า วันนี้ก็พาลูกค้าทุกท่านมาชม อยู่หน้าแล้วค่ะอยู่นาอยู่สวนเลยค่ะไถแบบให้ชมแบบดูดันๆกันไปเลย ใช้งานจริงกันไปเลยค่ะลูกค้าไถแบบใช้งานจริงไปเลยแรงม้าเหลือเยอะค่ะคันนี้สภาพดีค่ะเครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ พร้อมใช้งานเลย ก็ในราคา 245,000 บาทแม่ค้าก็เก็บงานให้ด้วยนะคะลูกค้าในราคานี้พร้อมเก็บงานให้ด้วยค่ะ สนใจก็โทรสอบถามได้นะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถ Yanmar 45 แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ